สวัสดีครับ สวัสดี นะนักตกปลา ทุกท่านครับ เวลานี้ตี 5ตรงนะครับ ผมมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ เปิดวันนี้เป็นวันแรกเนาะ ก็เลยต้องมาจัดซะหน่อยนะครับ มาถึงก็คนเริ่มมากันแล้วครับตี 5เหนื่อยลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตรงนู้น เห็นไหม เป็นหญ้าทั้งนั้นเลยครับต้องแหวกลงไป สุดอะวันเนี้ย หญ้าเยอะนะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมจะ ขนของไปเตรียมเลยดีกว่านะมาเช้าก็ได้เปรียบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ วันนี้อ่างแม่เมยนะฮะจะเป็นยังไง ผมจะมาเล่นสปิ๋วเปอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะโอเคครับ หินมันก้อนเล็กใหญ่ เล็กใหญ่สลับ มันทำให้เราลื่นได้นะครับ เมื่อกี้ผมแหวกไปแล้วรอบนึงละ เรื่อง เอาเรื่อง ไปเข้าไป สปิ๋วหนึ่งเอ้ยทุ่น เปอะ แล้วก็ซอปเปอร์ ตัวบนไม่ใส่นะครับใส่แต่ตัวล่าง นี่ ใส่ไปเรียบร้อย แล้วก็ผมจะใส่ตะกั่วไปด้วยผมก็จะใส่ต็อปเปอร์ไปล็อกตะกั่วอีกตัวหนึ่ง นี่ แล้วก็ใส่ตะกั่ว อันนี้เป็นที่พันตะกั่วฟิวนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วก็มัดตะขอจบ ไม่มีอะไรง่ายกว่าตกเปอะแล้วครับ ถ้าลมแรงๆตอนสักช่วงเช้าช่วงบ่ายนี่ผมจะเล่น ผมจะลองสังเกตดูก่อนถ้ามันไม่ไหวจริงผมจะเล่นทิชชู่ แต่ตอนเช้านี่ เงียบสงบไม่มีอะไรสักอย่างโคตรร้อนนะครับขนาดตี 5แล้วเนี่ย จบครับชุดเปอะ สุดยอดแห่งความง่าย ใกล้ไปปะวะ ลองดูมันจะเข้ามันจะเข้า ผมมีฟอสอยู่ใส่ฟอสดีกว่า เพื่อจะได้เห็นง่ายๆอีกหน่อยนึง ใส่ฟอสครับ ค้นเจอในรถมา มีกี่อันเนี่ย มี2อัน เก็บไว้1อย่าลืมเลยนะครับรายแรก ไม่รอช้าแล้ว เอาเลย
To the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots if I miss.
โดนแล้วตัว โดนแล้ว อุ้ย ยี่สกครับ โดนยี่สกครับ โดนยี่สกครับ โดนยี่สกครับนะ ไปแล้ว โอ้ย ไปแล้ว โดนยี่สกครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย เข้าโค โอ้ย ยี่สกครับนะ ยี่สก ยี่สก ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนสวิงนะ เฮ้ย ยางมันหย่อน เรียบร้อย เอ้ย แตก แตกหนึ่งครับนะ โอ้ ยี่สกนะครับ ไซส์ใหญ่เลย 2 โลน่าจะได้ เยี่ยม เดี๋ยวเก็บก่อนนะฮะ เดี๋ยว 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 จอด โอ้โห มาทั้งสองตะขอนะครับ มาทั้งสองตะขอเลย แต่ก็ไม่ติด ก็จะลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ไหวละร้อน ปลาก็ไม่กินละนะฮะ กลับดีกว่านะครับ โอเคถ้าท่านใดชื่นชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ฮะ กับ Hispeed Fishing ครับวันนี้อ่างแม่เมยลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ผลงานวันนี้นะตัวเดียว ตี 5ถึง 11 โมงนะครับกลับละ ได้อยู่ตัวเดียว ครับ พอละ ไฟกำลังสวยเลย คงต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะฮะ